นี่อยู่ๆแกท้องได้ยังไงวะมุก
เรื่องมันยาวอ่ะ
ฉันว่างมีเวลาฟังเยอะ
จริง พวกฉันเคลียร์งานลูกค้าหมดแล้วมีเวลาฟังมาก
เอาเป็นว่าพวกแกสองคนตั้งใจเลี้ยงหลานก็แล้วกัน ไม่ต้องถามมากนะ
ๆ
นี่แกดีกับไอ้คิมแล้วเหรอ
อ่ะแปลว่ามันเลิกกับนางพักแล้วดิ
มันยังไงกันแน่มุก
เออ
มุก
เอ้า หาเจอได้ไงอะ
หายากตรงไหนอะถ้าไม่อยู่ที่ออฟฟิศก็อยู่นี่แหละ นี่ ผมพาพักไปอัลตราซาวด์มาแล้วนะ คุณดูสิ
ถามจริงนะคิม นี่แกคิดอะไรของแกอยู่เหรอ
คือแกเห็นมุกเป็นอะไรหรอ คิดจะทำอะไรยังไงกับมันก็ได้งั้นดิ
อืม
เออแล้วพักล่ะ
พักแวะโรงแรมอะผมไปส่งมาแล้ว
เอ้าแล้วทำไมไม่อยู่กับเขา
ผมไม่อยากทะเลาะกับคุณอัด
ถ้างั้นก็ไม่ควรเอาฉันไปยุ่งตั้งแต่แรกสิ
เราคุยเรื่องนี้กันรู้เรื่องแล้วนะมุก ไม่เอาดีกว่าเปลี่ยนเรื่องดีกว่า คุณอย่าเครียดเลยนะ เดี๋ยวลูกจะเครียดไปด้วย ไหนดูซิ ลูกพ่ออย่าเครียดเลยนะลูกนะเดี๋ยวแม่เขาก็อารมณ์ดีแล้วเนาะ
นี่แกจะบ้าไปแล้วเหรอพัก แกยอมให้ไอ้คิมเอามันเข้ามาอยู่ในบ้านด้วยเนี่ยนะ นี่แกคิดอะไรอยู่
ฉันไม่มีทางเลือก แต่แกคิดว่าฉันจะปล่อยให้มันเป็นแบบนี้ไปเรื่อยๆหรอ
แล้วแกจะทำยังไง
ฉันจะทำทุกอย่าง เพื่อไม่ให้ใครมาแย่งคิมไปจากฉันได้ เตรียมตัวไว้ได้เลย มะรืนนี้ ฉันจะพามันไปเอง
คนอย่างฉันมีสิทธิ์รักใครบ้างไหม หรือเกิดมาเพื่อเสียใจ